สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่ปักนายอนอีกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม RoV เช่นเคยนะฮะวันนี้จะเป็นข่าวสารดีๆในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะฮะพูดได้คำเดียวว่า skin ของบรีดกำลังจะเข้าแล้วนะฮะอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะฮะเพราะว่า skin บลีชเนี่ยจะมี skin ฟรีอยู่ด้วยนะฮะทุกคนถ้าดูกิจกรรมดูการอธิบายครบเนี่ยรับรองว่าทุกคนได้อย่างแน่นอนครับไปถึงหน้าหลังกันเลยนะฮะที่กิจกรรม RoV เนี่ยเขียนชัดเจนนะฮะว่านับถอยหลังเนี่ยห้าวันสู่การ login เพื่อรับฮีโร่หนึ่งจากห้ามันบอกว่า login รับฮีโร่นะฮะหนึ่งจากห้าก็คือจากคลิปที่แล้วเนี่ยมันมีบอกพี่ได้บอกไปแล้วใช่ไหมว่าฮีโร่ตัวไหนบ้างก็จะมีตัวตัวแรกเลยก็คือที่เห็นอยู่ข้างหลังที่โหนสลิงอะทุกคน <laughs> เป็นมูราดนะฮะแล้วก็อีกสี่ตัวที่เหลือก็ไปดูคลิปที่พี่ทำไว้ได้นะครับว่ามีตัวอะไรบ้างพี่บอกเลยนะว่าควร login นะครับมาถึงการยืนยันร่วมกิจกรรมระหว่าง RoV X บรีเทพมรณะนะฮะทุกคนตามภาพนี้เลยโป๊ะเห็นไหมมันเขียนได้อย่างชัดเจนนะครับระหว่าง หนึ่งจุดศูนย์ห้า นั่นเองทุกคน RoV X บรีเทพมรณะมาเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งต่างกับเซิร์ฟต่างประเทศด้วยที่รู้สึกว่าจะเขียนว่า ห้าจุดศูนย์หนึ่ง มันสลับวันเดือนปีมันไม่ได้สลับหรอกมันแค่สลับตำแหน่งกันเท่านั้นฮะทุกคนเพราะว่าเขานับตามไอของอังกฤษหรืออะไรแบบนี้แหละตอนนี้นะฮะครั้งนี้ RoV เนี่ยได้ร่วมมือกับบรีเทพมรณะพร้อมด้วยตัวละครสุดคลาสสิกนะฮะแล้วก็เสียงพากย์ที่สุดพิเศษอลังการมากที่เราจะไปรับชมกันต่อไปนะฮะที่จะมาฟาดฟันเหล่าศัตรูใน RoV นะฮะพร้อมแล้วเนี่ยที่คุณจะรับฟังเนี่ยเดี๋ยวพี่จะขึ้นคลิปให้ดูนะฮะว่ามีตัวละครอะไรกันบ้างที่จะไปดูคลิปนะทุกคนดูภาพพื้นหลังกันก่อนไปเลยนะฮะการปรากฏตัวของสามหนุ่มสามสไตล์ในคลาสสิกในรูปแบบของบรีเทพมรณะนะฮะการร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยคือการปรากฏตัวของตัวแรกนะฮะจะเป็นคุโรสกิอิจิโกะตัวที่สองจะเป็นคุจิกิเบียคุยะนะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นฮิสึกยะโทชิโร่นั่นเองนะทุกคนสามตัวละครเนี้จะเป็นตัวละครคลาสสิกที่สุดและในบรีเทพมรณะแต่ว่าจะมาในรูปแบบ skin ไหนเนี่ยเราไปรอดูการชมอธิบายกันต่อแล้วก็วิธีการรับนะฮะและเป็นการคาดคะเนเบื้องต้นนะครับอ่ะมาถึงไปดูกันดีกว่าว่ามีตัวละครไหนนั่นเองอ่าสำหรับตัวตัวแรกนะฮะตัวละครที่ X กับ Bleach ก็คือตัวของลิโป้ของเรานั่นเองนะพี่บอกในคำเดียวว่าเป็นการเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปถาวรเลยนะทุกคนจะไม่เห็นลิโป้ถือดาบแบบเหมือนหอกเลยเว้ยแต่รอบนี้ลิโป้จะมาในตัวแทนใครเนี่ยเราไปดูกันอีกนะฮะแน่นอนอยู่แล้วฮะทุกคนในเมื่อมีลิโป้มาแล้วเนี่ยจะต้องมีคู่ปรับอย่างมูราที่ patch หน้ามีการ buff มาเรียบร้อยนะฮะเพื่อต้อนรับ skin ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเป็นดั้งเดิมนะครับเป็นกิจวัตรเป็นประเพณีของ RoV เราอยู่แล้วแหละนะก็มูราดเนี่ยมาในตัวแทนใครก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกนะครับอ่ามาที่ตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะฮะสาม skin นี้จะเป็นสาม skin หนุ่มสุดหล่อเท่ ยุคคลาสสิกของอิจิโกะของคุจิยะหรือว่าของใครต่างๆนานาเนี่ยตัวนี้ไบรท์จะเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวละครนะฮะที่จะมีการเปลี่ยนรูปโฉมใหม่อย่างถาวรนั่นเองฮะคือมันจะเปลี่ยนไปเลยเว้ยทุกคนมันจะไม่ใช่ไบรท์อ่ะมันคือมันคือบีดเทพมรณะเลยอ่ะต่อไปเนี่ยเรามารับชมกันดีกว่าว่าสามหนุ่มที่ว่าไปเมื่อกี้เนี่ยมีตัวละครเป็นของใครกันบ้างเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันดีกว่าเอ้ย อิจิโกะแล้วก็อีกสองคนก็คือคุจิยะกับอ่าอะไรนะพี่ลืมชื่อว่ะทุกคน เอ่อบรีดอาร์เอ็กบรีดเอ็กบรีดยืนยันการร่วมมือกันเรียบร้อยนะฮะตัวละครตัวแรกจะเป็นตัวอิจิโกะนะฮะอิจิโกะมาในรูปร่างฮีโร่ของลิปโป้นะฮะชื่อ skin มีชื่อว่าอิจิโกะคุโรซากินะฮะเป็นชื่อของในในในตัวการ์ตูนในตัวเกมเลยนั่นเองซึ่งดาบเนี่ยพี่คิดว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนเป็นบังไคได้ด้วยนะทุกคนคือพอมันใช้ ulti อ่ะปกติลิโป้พอใช้ ulti อ่ะมันจะมีดาบแบบออร่าขึ้นใช่ไหมแล้วตีแล้วดูดเลือดอย่างเร็วมากพี่คิดว่าตัวอิจิโกะเนี่ยเวลาใช้ดาบดาบจะโตขึ้นนะฮะทุกคน เฮ้ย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 เห็นปะมันมีคลื่นด้วยคาดว่า skill นี้นะน่าจะเป็น skill ที่หนึ่งใช่ไหมที่เหมือนไอตัวของไอลิโป้เนี่ยจะปาหอกไปแต่นี่จะเป็นการฟาดฟันคลื่นนะพี่คาดว่ามันอาจจะฟาดฟันเป็นคลื่นในสามแนวก็ได้อ่าคิดเอาคิดตามได้ปะแบบสามสามขีดอะหนึ่งสองสามอะไรแบบเนี้ยเออเข้าใจปะแล้วก็ดาบเนี่ยเป็นดาบเล่มเล็กนะทุกคนอ่าตัวละครตัวที่สองนะฮะจะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า บูคุยะคุชิกิคือคือพี่เองก็ไม่ได้ไม่ได้อ่านถูกเป๊ะนะเป็นตัวละครที่มาในรูปแบบฮีโร่ของมุราดนั่นเองนะฮะมาดูว่ามันเปลี่ยนไปแบบไหนนี่นี่เบียคุยะเราเฮ้ยพี่มั่นใจเลยว่าหอกที่ปักตรงนี้น่าจะเป็น skill สองของมูราดด้วยเป็น skill ที่เราจำได้ว่ามูราดจะวางเหมือนพื้นทรายเป็นวงกลมอะแบบต้านสถานะแป๊บเดียวทุกคนพี่คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ดอกซากุระบานนี่พี่คิดว่าน่าจะเป็น skill ulti แน่นอนเลยฟาดฟันและเกิดซากุระน่าจะเปลี่ยนรูปลักษณ์แบบในตัวการ์ตูนถาวรเลยฮะคือ skin นี้นะคาดว่าน่าจะเปลี่ยนถาวรเลยไม่ได้เปลี่ยนแค่รูปลักษณ์ skin คือเปลี่ยนดาบเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะคือเป็นตัวฮีโร่เลยอะฮะทุกคนมาถึง skin สุดท้ายนะสำหรับชายหนุ่มนะระบุว่าชายหนุ่มนะฮะเป็น skin ของโทชิโร่ของฮิสึกายะนะฮะเป็น skin ที่ใช้ในฮีโร่ไบรท์ของเรานั่นเองซึ่งเป็นชายหนุ่มผมขาวดาบเดียวอันสุดเงียบขรึมนั่นเองนะทุกคนเฮ้ยถ้าเป็นปีกแบบนี้น่าจะเป็น skin skill ulti ปะเพราะว่า ulti ของไบรท์เนี่ยมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงรูปร่างอยู่แล้วถูกไหมทุกคนคือพอมันเปลี่ยนร่างปุ๊บมันจะลอยกลางอากาศได้เว้ยไบรท์อ่ะแล้วมันจะมีหลอดขาวเพิ่มมาเมื่อฆ่าตายเนี่ยมันจะติดสถานะของอ่าอมตะอยู่เฮ้ยแล้วมือเป็นน้ำแข็งด้วยโอ้โหมีมังกรทุกคนถ้าทุกคนสังเกตนิดเดียวเมื่อกี้มันมีมังกือน้องมีมังกือนี่ไง เฮ้ยมันเป็นสามธาตุสามสไตล์เลยว่าเฮ้ยถ้าสามถามพี่ว่า skin ไหนที่สำหรับพี่พี่ชอบสุดนะพี่ว่าน่าจะของตัวนี้ว่ะ เอ้ยของไบรท์น่าจะเท่สุดเพราะว่ามันเปลี่ยนรูปร่างมาเลยอะมีการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะมาวันที่หนึ่งเดือนพฤษภาคมสองพันยี่สิบเอ็ดนี้อย่างแน่นอนแต่กิจกรรมกิจกรรมอะไรเนี่ยรอติดชามติดตามชมกันถัดไปนะต่อไปเนี่ยจะเป็น skin ฟรีของสาวๆกันบ้างอ่ามาที่ตัวละครตัวแรกขาดไปไม่ได้เลยเคยลินดิสนั่นเองฮะเพราะว่า patch หน้าเนี่ยรู้สึกเหมือนลินดิสเนี่ยจะถูกปรับนะฮะแต่พี่จำไม่ได้ว่าถูกปรับอะไรยังไงถ้าใครอยากให้พี่อธิบายก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะฮะคือมันเป็น skin ที่พี่ว่าน่าจะ เทพอยู่นะคือดังภาพที่พวกเองเห็นนะรูปทางด้านซ้ายนะฮะเป็นของตัวลินดิสนั่นเองต่อไปนะสาวน้อยเวทมนต์ของเรานะฮะตัวเอ็นเน็ตในที่สุดก็มี skin ใหม่เป็นที่เรียบร้อยเป็นอีกหนึ่ง skin นะฮะที่เหมือนจะ X กับ Bleach หรือไม่ X กับ Bleach นี่อ่าขึ้นภาพเป๊ะนะฮะเป็นยูนิฟอร์มที่ RoV X กับ Bleach Bleach เทพมรณะเนี่ยทุกคน skin แรกเป็นของลินดิสนะฮะชื่อว่าชิฮะคุโชนะฮะชิฮะกุโซถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยเพราะว่าพี่ไม่ถนัดอ่านนะฮะต่อไปเนี่ยอีกหนึ่ง skin จะเป็นของ เอ็นเน็ต นะครับจะเป็น skin ที่ชื่อว่ายูนิฟอร์มหรือว่าชุดนักเรียนญี่ปุ่นสุดเซ็กซี่นั่นเองนะฮะซึ่งถ้าพูดถึงอาบลีชเทพมรณะเนี่ยเพื่อนๆคงจะสำนึกหรือว่านึกถึงชิฮากุโซและชุดนักเรียนกันอยู่แล้วในการ์ตูนเรื่องนี้ถูกไหมซึ่งลินดิสและเอ็นเน็ตเนี่ยจะสวม จะสวมใส่ชุดชีงากุโซและชุดนักเรียนให้เพื่อนๆดูตามลำดับที่พี่พูดนะฮะอลิสเนี่ยคิดว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะน่ารักสุดๆไปเลยแล้วพี่สามารถพูดได้คำเดียวเลยนะครับว่าสอง skin นี้เนี่ยเป็น skin ฟรีฟรี you know ฟรี <laughs> เป็น skin ฟรีที่พวกเองได้รับแบบฟรีๆกันเลยเว้ยคือมันเป็น skin ที่แจกนะแต่สาม skin หนุ่มเนี่ยไม่แจกอย่างแน่นอนอาจจะมีใน skin สุ่มก็อาจจะเป็นการเติมนะฮะซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่คาดว่าในวันที่ยี่สิบเก้าหรือว่าวันที่สามสิบเนี่ยอาจจะออกมาแบบรูปแบบแบบ spoil เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปโชว์นะฮะแล้วก็บอกอีกครั้งนะฮะว่าสอง skin เนี่ยเป็น skin ที่ X กับ Bleach เทพมรณะแต่เปลี่ยนแค่รูปลักษณ์ของตัวละครเท่านั้นเอฟเฟกต์ skill ต่างๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะทุกคนเอฟเฟกต์ skill ทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะๆแค่รูปลักษณ์มันเปลี่ยนโดยฉะนั้นสามตัวสองตัวละครเนี่ยควรเก็บไว้ต่อให้ไม่เปลี่ยนแต่มันอยู่ในกิจกรรมบลีชเทพมรณะส่วนสามตัวละครหลักก็คือตัวผู้ชายเนี่ยใครมีตังก็เก็บใครมีตังก็ก็ใครไม่มีตังก็แบบ <laughs> ทำใจอะเนาะแต่พี่คิดว่ามันคงไม่แพงเกินไปแล้วถ้าถามว่าสกาสาม skin ผู้ชาย skin ไหนดีสุดสำหรับพี่เนี่ยน่าจะเป็น skin ที่สามของไบรท์นะฮะทุกคนอ่าทุกคนนะฮะอย่างที่ได้อธิบายไปเรียบร้อยนะฮะพี่พี่ขอใบ้ต่อเลยละกันทุกคนอาจจะสงสัยนะฮะว่า skin เอ็นเน็ตได้จากไหนซึ่งจากภาพที่ขึ้นพี่ขึ้นให้ดูโป๊ะเห็นปะเอ็นเน็ตเต้ <laughs> skin ร่วมสุด rare นะฮะของรางวัลเลเวลที่หนึ่งในเมื่อมันบอกว่าเลเวลที่หนึ่งนั่นแสดงว่ายังไงทุกคนรู้ใช่ปะปลดล็อกคัมภีร์นี่คือรู้กันอยู่แล้วถูกไหมว่ามันมาในรูปแบบของ Valor Pass นั่นเองฮะ skin สุดพิเศษของ เอ็น เน็ต เนี่ยสามารถรับได้ใน Valor Pass ในซีซั่นที่สิบเก้าปะเอ้ยหรือว่ายี่สิบ ยี่สิบสี่เฮ้ยพี่จำไม่ได้ว่ะเอาเป็นว่าไปดูในซีซั่นหน้ากันเอาเองนะฮะอีกไม่กี่วันที่ที่จะถึงเนี่ย เอ็น เน็ต มาแล้วนะฮะ skin จากการร่วมมือพิเศษของ เอ็น เน็ต จะเป็นรางวัลใน รางวัลของเลเวลแรกของ Valor Pass ในซีซั่นหน้านะฮะเนื่องจากเนี่ยยังมีซีซั่นที่น่าตื่นเต้นอีกนะถ้าให้พี่คาดการณ์เนี่ยพี่คาดการณ์ว่า skin อื่นเนี่ยอาจจะเป็นของรางวัลในเลเวลหกสิบก็ได้แต่ก็รอฟังกันต่อไปนะยังไม่มีแค่นี้นั่นเองฮะทุกคนโอ้ฮะ เป็นรูปของลูบูนะฮะ X อิจิโกะคุโรสกิเนี่ยพี่ถือว่าดาบเนี่ยมีโซ่ด้วยแล้ว พี่ไม่แน่ใจว่า skill ulti มันจะเปลี่ยนดาบไหมแต่คาดว่า จี เอ็ม น่าจะไม่ได้ทำถึงขั้นนั้นนะฮะทุกคนเพราะว่ามันน่าจะใช้เอฟเฟกต์สูงถ้าทำแบบนั้นอ่ะคาดว่าราคามันน่าจะแพงกว่าเดิมเยอะมากแล้วตัวบรีดเนี่ยในรูปถัดไปเนี่ยเป็นดาบฟันวิญญาณนะฮะเป็นซันซันเงสึใช่ไหมดาบแรกเนี่ยเป็นดาบซันเงสึดาบที่สองจะเป็นทันเทนสะนะฮะเทนสะซันเฮสึนั่นเองฮะคือดาบเล็กดาบใหญ่นั่นเองคือมันมีอยู่สองดาบซึ่งสองดาบเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าดาบไหน ulti แต่ถ้าให้พี่คาดเดาเนี่ยจากตัวการ์ตูนนะฮะดาบที่เป็น ulti จะต้องเป็นดาบเล่มเล็กของเราแน่นอนนะฮะเทนสะนั่นเองส่วนซันเฮสึเนี่ยเป็นดาบเล่มใหญ่ที่เริ่มต้นเข้าใจไหมเริ่มต้นฟาดฟันปกติพอใช้ ulti ปุ๊บในการดูดเลือดฟันเร็วขึ้นไงลิปโป้มันจะฟันเร็วขึ้นนะฮะพอใช้ ulti เนี่ยก็คือใช้ดาบเล็กไงได้สมเหตุสมผลดีนะทุกคนแล้วก็เป็นภาพสุดท้ายโป๊ะเห็นปะเป็นพลัง Hollow นั่นเองฮะกลายร่างเป็น Hollow กลายร่างเป็นปีศาจนั่นเองซึ่ง สิ่งที่ทุกคนคิดตามพี่อ่ะทุกคนลองคิดดูนะมันมีทั้งดาบสองเล่มแล้วมี Hollow นั่นแสดงว่าถ้ามันให้ออกกิจกรรมมาพีคือกิจกรรมในการสุ่มแล้วเลื่อนขั้นเลเวลต่อไปนะทุกคนจะเป็นรูปที่พี่แถวนะโผล่ขึ้นไป คือตัวละครนี้พี่จำไม่ได้นะว่าชื่อว่าอะไรแต่ว่ามีน้องหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์ในเพจของ RoV และเพจพี่นะบอกว่าขอให้มาเกงก้ามาในรูปลักษณ์ของตัวนี้เว้ย มันเหมือนมาเกงก้าอยู่นะทุกคนถือเหมือนมันถือคาถามันเป็นอามีมาฮาแต่ว่าในอนาคตมันมีโอกาสที่จะ exclusive เพิ่มเติมมาได้นะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นตารางนะฮะเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายตารางการให้กำเนิด skin พวกนี้แบบว่าอย่างถาวรนะเพื่อทุกคนที่จะไม่พลาดกันนะฮะเพราะว่า skin พวกนี้มีเวลาจำกัดนะฮะเพื่อที่จะรับ skin มาถึงตารางข้างบนสุดแล้วฮะเป็น RoV มันต้องห้านะฮะเป็นกิจกรรมที่พี่ได้อธิบายในคลิปที่แล้วไปนั่นเองนะฮะทุกคนเพื่อรับ skin ฟรีถาวรของคริซี่แล้วก็อีโมจิฟรีนะฮะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนหรือว่าเมื่อวานซืนจนถึงวันที่อ่าเก้าพฤษภาคมถือว่ากิจกรรมยาวนานมากนะฮะแล้วก็ใครที่ยังไม่มีกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำกิจกรรมหรือว่าสมัครรหัสเพิ่มเพื่อให้น้องๆเนี่ยเข้ากลุ่มเข้าทีมพี่กันนะฮะแล้วเพราะว่าพี่เข้าไป login เข้าไปเล่นทุกวันอยู่แล้วถือว่าช่วยเหลือกันเอาเองก็แล้วกันโอเคไหมเพราะบางคนเนี่ยพี่บอกแล้วว่าถ้าเข้ากลุ่มไม่ดีก็คือหมดสิทธิ์ได้นะฮะ skin เนี่ยต่อไปนะสำหรับไอตัวกิจกรรมที่สองจะเป็นรับบัตรกันลดดาวกันดาวลดอะไรนี่แหละเปิดสถานะกันลดดาวเนี่ยเมื่อครอบครองบัตรซึ่งไอตัวบัตรนี้จะเริ่มรับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดจนวันที่ วันที่หนึ่งมั้งถ้าจะไม่ผิดอ่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึง หนึ่ง พฤษภาคมนะฮะแต่ว่ากิจกรรมของบัตรเนี่ยจะใช้ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สี่ พฤษภาคมเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นอ่ะบัตรจะหมดอายุแบบถาวรเลยทันทีทันใดนั่นเองฮะทุกคนต่อไปกิจกรรมที่สามนะฮะ login ในการรับตราอัญเชิญฮีโร่ฟรีๆถาวรนะฮะทั้งหมดห้าตัวก็คือมีมูราดมีตัว ตัวอะไรบ้างไปดูคลิปที่แล้วกันเลยพี่ลืมแล้วแล้วก็กิจกรรมต่อไปจะเป็นโหมดใหม่นะฮะโหมดใหม่เนี่ยจะมาวันที่หนึ่งพฤษภาคมพร้อมกับ skin ตั้งสาม skin หรือว่าพูดง่ายๆทั้งห้า skin นะฮะที่มาใหม่ของ X Bleach มรณะนั่นเองฮะสำหรับโหมดใหม่เนี่ยเป็นโหมดเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นเข้าร่วมโหมดใหม่พร้อมรับ skin ใหม่ถาวรอ่ะคือ skin ใหม่ที่ได้รับเนี่ยคาดว่าจะเป็น skin อ่าตัวโจรสลัดนะฮะของโอเมนเดี๋ยวพี่เด้งภาพอีกทีโป๊ะเห็นปะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะฮะทุกคนเพราะว่ากิจกรรมมันอย่างละเอียดนะฮะ เพราะมันบอกไว้อย่างชัดเจนนะเข้าปุ๊บรับปั๊บนั่นแสดงว่ามันก็น่าจะแจกฟรีถาวรเลยสำหรับคนที่เล่นเล่นนะฮะเล่นกิจกรรมแล้วก็กิจกรรมนี้นะจากเซิร์ฟต่างประเทศจะได้รับคูปอง หนึ่งพัน คูปองด้วยเซิร์ฟไทยพี่ไม่แน่ใจว่าเขาจะแจกหรือไม่นะครับแล้วก็กิจกรรมต่อไปจะเป็นเปิดทุกโหมดทุกฮีโร่ให้เล่นฟรีในวันที่หนึ่งซึ่งโหมดที่เราอยากเล่นก็จะขาดไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะก็คือโหมดแรกจะเป็น Duo Racing นะฮะ สิบ วี สิบ ก็เปิดแน่นอนต่อไป ห้า วี ห้า Ultimate เปิดชัวร์ๆแล้วก็ที่สำคัญโหมดที่ทุกคนอยากเล่นมากแต่พี่ไม่รู้ว่า จี เอ็ม เขาปิดไปเพื่ออะไรคือกลัวเกมดังเกินไปหรือเปล่านะก็คือโหมด Clone War นั่นเองฮะเพราะไอ้ยาก็ไม่ได้ทำคลิปพี่ก็ไม่ได้ทำคลิปเลยในโหมดนี้มันปิดไปนานมากซึ่งโหมดนี้นะมันจะเปิดในวันที่หนึ่งนะทุกคนเข้ามาเล่นกันนะครับซึ่งมันจะเปิดแค่ไม่กี่วันอ่ะเองอ่ะทุกคนคือมันเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่เท่านั้นเองครับทุกคนก็คือ อืมมาเล่นๆก็เถอะคืออยากเล่นต่อไปนะกิจกรรมสุดพิเศษนะพร้อมรับรางวัลสุดพิเศษตั้งแต่วันเสาร์ที่หนึ่งจนวันอาทิตย์ที่สิบหกก็คือกิจกรรมในการรับ skin ลินดิสนั่นเองฮะเป็น skin ที่เป็นชุดสวยมากคิฮิวาโรชิอะไรสักอย่างอ่ะชุดนี้พี่จำชื่อไม่ได้แหละเออแต่ขาดไปไม่ได้นะฮะสาม skin หนุ่มสุดท้ายในการรับพี่ไม่แน่ใจว่ามันฟรีสัก skin หรือเปล่าแต่พี่คาดว่าหนึ่งใน skin พวกนี้จะเป็น skin ที่มีของ bundle ก็คือของแบบว่าต้องไปสุ่มเพิ่มอย่างเช่นหน้ากากของอิจิโกะดาบอิจิโกะน่าจะเป็นแบบนี้นะฮะก็คือเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่หนึ่งพฤษภาคมจนถึงวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดนะก็คือหนึ่งเดือนเต็มๆเลยสำหรับ skin สาม skin นี้ให้พร้อมให้ทำกิจกรรมแต่ช่วงเวลาของ skin ไหนเนี่ยค่อยดูกันอีกหนึ่งรอบนะแล้วก็เราจะสรุปสุดท้ายเลยนะวันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงวันที่สี่พฤษภาคมจะเป็น skin ลินดิสวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมจะเป็นสาม skin ชายหนุ่มนะฮะจะมีอิจิโกะมีเบียคุยะแล้วก็โทชิโร่ แล้วก็อีก skin ก็คือ skin ของ เอ็น เน็ต เนี่ยมาใน Valor Pass นะฮะซีซั่นหน้านั่นเอง ซึ่งเริ่มที่เลเวลที่ หนึ่ง นั่นเองนะฮะ ก็คลิปนี้เนี่ยถ้ามีอะไรที่มันขาดตกบกพร่องหรือว่าพูดเร็วจนเกินไปเนี่ยพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ามันสามารถกดให้พูดช้าได้นะ ทุกคนมุมด้านขวาของคลิปวิดีโอเนี่ยเพราะว่าพี่ไม่อยากให้ทุกคนฟังนานๆนะฮะ ถ้าชอบการอธิบายอะไรแนวเนี้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กรุณาเอาโค้ดของตัวเองที่สร้างทีมแล้วเนี่ยทิ้งไว้ใต้คลิปคลิปนี้ด้วย เพื่อนจะได้เข้ามาช่วยจอยโค้ดกัน สามารถรับ skin ใหม่ได้นะฮะ เป็น skin ของคริซี่แล้วถ้าใครยังไม่ได้โค้ดทีเนี่ยเดี๋ยวในคลิปหน้าพี่จะมาแจกโค้ดทั้งหมด น่าจะประมาณอ่าสองโค้ดสามโค้ดนะฮะ เป็นรหัสใหม่ที่สมัครเพื่อให้น้องๆเนี่ยช่วยกันทำคริซี่และให้น้องๆเนี่ยได้ skin ไปพร้อมๆกับพี่นะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ จุ๊บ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 